จากโรงพยาบาลสนามของมอสองค่ะ ได้ร่วมกันส่งผู้ที่ถูกกักตัว สาม รายสุดท้ายกลับบ้านนะคะ หลังจากแพทย์ตรวจว่าไม่พบเชื้อในร่างกาย ท่ามกลางเสียงปรบมือและก็ให้กำลังใจของทุกฝ่าย โดยวันนี้ทางด้านของรองศาสตราจารย์นายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงมนทิราตันตนุชผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขาสองและก็คณะแพทย์ค่ะได้ร่วมกันส่งตัวผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวน สาม รายสุดท้ายนะคะที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่อำเภอสะเดา สอง ราย และอำเภอสิงหานคร หนึ่ง ราย โดยการกลับบ้านวันนี้นะคะจำนวน สอง รายเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาได้กลับบ้านไปก่อนแล้ว หนึ่ง ราย หลังเข้ารับการรักษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาจนหายเป็นปกติ ท่ามกลางเสียงปรบมือให้กำลังใจและก็ร่วมแสดงความยินดีของทีมแพทย์พยาบาลและก็เจ้าหน้าที่ โดยทางด้านคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวค่ะว่าการเตรียมความพร้อมก่อนส่งตัวผู้ที่หายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า กลับบ้านค่ะทางแพทย์เองได้ทำความเข้าใจและก็ให้ความรู้เรื่องโรคติดต่อรวมถึงการสร้างการยอมรับโดยคนในครอบครัวและก็ชุมชนลดการตรีตราผู้ป่วยนะคะให้มีความมั่นใจและก็ผ่อนคลายจากความวิตกกังวลในตัวผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วเมื่อกลับมาอยู่ที่บ้าน รวมทั้งการให้ผู้ป่วยกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติและที่สำคัญขอให้ทุกคนเว้นระยะห่างรักษาความสะอาดและก็มีสุขอนามัยที่ดีก็จะปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งสำหรับความพร้อมในการรับมือนะคะคุณหมอก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าถ้าหากว่าจะมีการระบาดรอบที่สองค่ะก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นโดยจังหวัดสงขลานะคะตอนนี้ก็มีห้องรับรองสำหรับผู้ป่วยหนักทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด เตียงผู้ป่วยต้องสงสัยหรือว่ากลุ่มเฝ้าสังเกตอาการจำนวน ห้าสิบ เตียงขณะที่โรงพยาบาลสนามนะคะมีจำนวนมากถึง แปดร้อยถึงหนึ่งร้อย เตียงโดยโรงพยาบาลสนามนะคะที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขาสองค่ะตอนนี้เนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะในหลายๆภาคส่วนค่ะก็เป็นความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงานนะคะโดยไม่ได้รับเฉพาะแค่จังหวัดสงขลาเท่านั้นนะคะแต่ว่าก็เปิดรับผู้ป่วยจากจังหวัดอื่นๆด้วยซึ่งสำหรับการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับการระบาดของโรครอบที่สองที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะหากประชาชนทุกคนคุณหมอบอกว่าให้ความร่วมมือช่วยการรักษาเรื่องของการเว้นระยะห่างการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ระมัดระวังดูแลตัวเองเนี่ยหรือว่าปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดหากปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามที่กล่าวมาข้างต้นค่ะก็จะช่วยการป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรครอบที่สองได้อย่างแน่นอนค่ะ